คุณหนูครับไปทานข้าวกันครับ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่หิวไม่กินออกไปเลย
แต่คุณหนูครับคุณหนูไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะครับ
ไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอว่าฉันไม่กิน อย่ามายุ่งกับฉันออกไป ฉันบอกให้ออกไปไงออกไปสิ ออกไป
เออกูไปแน่ กูไม่อยากมาดูแลคนพิการแบบมึงหรอก ไอ้พิการ
ฉันก็ไม่ได้อยากพิการซะหน่อย
เสียใจด้วยนะเรื่องขาของแก้ม ฉันขอโทษด้วยที่ช่วยเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ
ไม่เป็นไรหรอก เออขอบใจแกมากนะ อย่างน้อยอ่ะ แกก็ยังช่วยรักษาชีวิตน้องฉันไว้
แล้ว แฟนของแก้มล่ะ ไม่มาเหรอ
ตั้งแต่ที่รู้ข่าวว่าแก้มเดินไม่ได้เนี่ย ฉันก็ติดต่อมันไม่ได้อีกเลย ไอ้เลวนั่นน่ะ มันไม่ได้รักน้องฉันจริง
เร็วจริงๆโชคดีนะที่แก้มไม่ได้แต่งงานกับมัน
ๆอืมคงงั้นแหละ
อ้าว เป็นไงบ้าง อาละวาดเดี๋ยวก็สิ
ใช่ครับคุณเป่า ผมว่าผมทำหน้าที่นี้ไม่ได้แล้วอะ คุณไปหาคนใหม่เถอะ
พี่เปา พี่โจ พี่เปา พี่โจ หายไปไหนกันหมดเนี่ย
แก้มน้องรักของพี่ พี่กับพี่จูต้องบินไปต่างประเทศ เพื่อไปดูงานบริษัทเป็นเวลา1 เดือน แต่ไม่ต้องห่วงนะ พี่จ้างคนมาดูแลแทนซีแล้ว
พี่เป่า
สวัสดีครับคุณหนูแก้ม
นี่ นายนี่ไม่มีมารยาทเลยเนาะเข้าบ้านคนอื่นเนี่ยทำไมไม่รู้จักกดกิ่งหรือว่าเคาะประตู อ๋อแต่ก็ช่างมันเถอะ นายรีบออกไปจากบ้านฉันซะเพราะว่าฉันไม่ต้องการให้ใครหน้าไหนมาดูแลฉันทั้งนั้นน่ะ
โอ้โห สมละที่ใครต่อใครเนี่ยทนคุณไม่ไหว ที่แท้ก็ปากจัดอย่างนี้นี่เองอ่ะ
นี่นายกวนตีนฉันเหรอ
เฮ้ย เปล่านะครับ ก็ตีนผมก็ปกติดีอ่ะไม่ได้กวนสักหน่อย
นี่นาย
โอเคโอเคผมขอโทษ งั้นเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวใหม่นะ ผมชื่อไทม์เป็นหัวหน้าบริการครับจากบริษัทเซลเออร์ ถ้าคุณหนูมีอะไรอยากให้ผมรับใช้ก็บอกได้เลยนะครับ
จะรับใช้ฉันทุกเรื่องเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
งั้นนายเนี่ยไม่ต้องทำตามคำสั่งของพี่ชายฉันนายรีบออกไปจากบ้านฉันซะฉันไม่ต้องการให้ใครมาดูแล นี่นายจะทำอะไรของนายเนี่ยฮะ
ก็ทำแบบนี้ไง
เฮ้ยนี่นายปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้เลยนะนี่ปล่อยฉันลงสิเฮ้ย นี่นายปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยสิปล่อย
คุณหนูครับ เรื่องที่คุณหนูขออ่ะ ผมคงทำให้ไม่ได้หรอกนะครับ คุณหนูลองคิดดูสิครับ เวลาที่คุณหนูจะกินข้าวอ่ะ คุณหนูจะลงไปยังไงล่ะครับ แล้วเวลาจะขึ้นขึ้นลงลงบันไดอีกอ่ะ ที่สำคัญนะครับ เวลาที่คุณหนูจะเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวเนี่ย ลำบากแย่เลยนะฮะ ให้ผม
นี่วันหลังเนี่ยเคาะประตูด้วยนะทำแบบนี้นี่ไม่มีมารยาทเลยนะนายอะ หลง
ไงแก้ม
นี่ นายมาได้ยังไงอะแล้วเข้ามาในบ้านของฉันได้ยังไง
ก็ผมเห็นบ้านไม่ได้ล็อก ผมก็แค่เดินหล่อๆเข้ามาเนี่ย ที่ผมมาเนี่ย ผมก็แค่จะเอานี่มาให้คุณ ผมกำลังจะแต่งงาน
แล้วนายจะมาบอกฉันทำไมอะ ออกไปได้แล้ว บอกให้ออกไปไง ฉันบอกว่าให้นายออกไปได้ยินไหมออกไปสิ ฉันบอกให้นายออกไปไง
โอ้ย อีบ้า มึงพอสักทีวะ โชคดีของกูละ ที่ไม่ต้องมาใช้ชีวิตคู่กับคนพิการแบบมึงอะ ดีแล้วแหละที่มึงเนี่ย โดนรถชน กูจะได้ไปใช้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ไอ้เลวจะบอกให้นายออกไปไงบอกว่าให้ออกไปไงออกไปสิออกไป ออกไปสิ
คานมาสิวะคานมาดิ
หยุดพูดจามาหมา รถใส่หัวไปได้ละ ไม่งั้นเจอดีแน่
เออ
คุณหนู คุณหนู เป็นไรนะครับคุณหนู กับข้าวมาแล้วครับคุณหนู
นี่ที่รักทำไมยังเรียกแก้วว่าคุณหนูอีกคะ
<laughs> คือผมลืมตัว ขอโทษทีนะ มากินข้าวดีกว่า มา อ้าปากแล้ว อ้ามอ้ามเร็วดิ
อ้าว
อ้าม
หืมอร่อยมากเลยค่ะ เออ นี่ไทม์ แก้มถามอะไรหน่อยได้ไหม คือว่า ทำไมไทม์ถึงรักแก้มขนาดเนี้ยทั้งที่ขาของแก้มเนี่ยมัน ก็เป็นแบบนี้อะ
ที่ผมรักคุณอ่ะเพราะคุณเป็นคุณ แล้วคุณก็มีคนเดียวในโลก ผมสัญญานะว่าผมจะรักแล้วก็ดูแลคุณแบบนี้ตลอดไป